สวัสดีค่ะ ช่องผักสวนครัวเล็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาจัดสวนใหม่ค่ะ เพราะว่า กลับบ้านต่างจังหวัดไปเดือนหนึ่งนะคะ สวนผักเราตายหมดเลยค่ะ เหลือแต่เป็นแบบ เหี่ยวๆนะคะ ก็เลย จัดใหม่เลยดีกว่า เหลือแต่ต้นมะนาว 1-2 ต้นนะคะ ที่ ยังไม่ตายนะคะ แล้วก็ตะไคร้นิดหน่อย คือเดี๋ยวเราจะมาทำสวนใหม่กันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ตอนที่เรากลับบ้านมันยังเป็นฝักเล็กๆ กลับมาเป็นแห้งแล้ว ฝักยาวๆ เสียดายไม่ได้กิน อันนี้คือสภาพสวนที่เรา รื้อมาบ้างแล้วนะคะ ดูนะคะ ต้นตะไคร้นี่ตัดปลายออกแล้วอะค่ะ แล้วก็ใบโหระพาเนี่ยตัด ใบโหระพาตัดไอ้ยอดมันมาเสียบไว้นะคะ ต้นมะเขือเทศเหี่ยว เดี๋ยวเราจะจัดการ สวนเราใหม่นะคะ เราจะเป็นไงมาดูกันค่ะ อันนี้การเตรียมดินนะคะ คือกระถางเราอะเราจะเอาเศษพวก มะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศ ต้นพริก ต้นอะไรอะนะคะ มาสับ มาสับสับแล้วก็เอาไว้ก้นกระถางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะเอาดินใส่ไปเลยนะคะ เหมือนเป็นปุ๋ยมันนะคะ ก็ดีกว่าเอาไปทิ้งถังขยะนะคะแบบนี้ เอาดินใส่ให้เต็มกระถางเลยนะคะ อันนี้เตรียมน้ำสำหรับรดนะคะ จะเพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนิดนึง เพราะว่าเราอยากได้จุลินทรีย์เอาไว้ย่อยสลายแร่ธาตุในดินนะคะ ลดไปเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนเตรียมดินลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองกระถางเนี้ยที่มีไม้เสียบไว้นะคะ เราเตรียมไว้ที่จะปลูกถั่วฝักยาว กระถางสำหรับปลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกอะไรบ้าง อันนี้กระถางเตรียมปลูก พวกผักสลัดค่ะ สองกระถางนี้นะคะ ปลูกถั่วฝักยาว เราเอาตะเกียบนะคะ มาแทงเป็น หลุมให้เขานิดนึงนะคะ กระถางหนึ่งเราจะปลูกไว้ 3 เม็ดค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเลือกเอานะคะ ว่าต้นไหนมันสวยๆ เหลือไว้สักประมาณ 2 ต้นก็พอต่อกระถางค่ะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ ปลูกไว้กินเองเราก็ ดูแลเขานิดนึงค่ะ ปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ มีรดจุลินทรีย์บ้าง จุลินทรีย์ที่มีตอนนี้ก็มีแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก ปลูกเสร็จก็กลบเอาดินกลบนะคะ แล้วก็ รดน้ำให้เขาค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนเขางอกขึ้นมา กระถางนี้จะปลูกหอมแบ่งนะคะ ก็ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ปลูกครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็ปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ ทำเป็น ไม้ตะเกียบ ทำเป็นหลุมให้เขาเลยค่ะ กี่หลุมก็ว่ากันไปเลยค่ะ กระถางขนาดนี้ อันที่ทำเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็หยอดหลุมหนึ่งประมาณ 2-3 เมตรนะคะ ยังไม่รู้ว่าเวลามันงอกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ปลูกผักก็เหมือนวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการทดลองแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ จะอัปเดต ตอนมันงอก ให้ดูเหมือนกันค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ระยะเวลากี่วันนะคะ อันนี้เราปลูกวันที่ 30 พฤษภาคม 2563 ค่ะ เสร็จก็กลบหลุมให้เขาแล้วก็รดน้ำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปลูกผักแบบ ง่ายๆนะคะ อันนี้กระถางใหญ่นะคะ เราจะมีปลูก พริกขี้หนูสวน แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เราก็จะ ข้างรอบข้างๆก็จะเป็นพวกผักชีนะคะ อันนี้ปลูก พริกขี้หนูสวนก่อนค่ะ หยอดลงประมาณหลุมหนึ่งประมาณ 2-3 เม็ดนะคะ หยอดไปเลยค่ะ แล้วก็ปิด หยอดเสร็จแล้วก็กลบหลุมนะคะ ต่อไป มะเขือเทศสีดาค่ะ อันนี้เป็นกระถางใหญ่แล้วเราเลยปลูก ผัก ตัวหลักคือจะเป็นพริกขี้หนูสวนกับมะเขือเทศนะคะ หยอดไปเลยค่ะ ผักอินทรีย์ปลูกไว้กินเองนะคะ ต่อไปผักชีลาวค่ะ ขอบข้างๆเลยค่ะ ขีดเป็นเส้นยาวๆ2เส้นนะคะ แล้วก็โรยๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กลบดินให้เขานะคะ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น ผักชีไทยนะคะ เตรียมก่อน เตรียมหลุมไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เม็ดผักชีไทย หยอดไปเลยค่ะ ปลูกผักนี่ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองปลูกกันดูเองนะคะ ปลูกในกระถางนี่แหละค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งก็เอาไว้ทำลาบทำต้มยำนะคะ ปลูกไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นพืชอายุสั้นเนาะ แล้วก็ปลูกคู่กับพริกมะเขือเทศไปเลยค่ะ กระถางเดียวกันนี่แหละ ปลูกให้มันอยู่ด้วยกันนะคะ ปลูกเสร็จก็กลบดินนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้กระถางเนี้ยเราปลูก ครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำค่ะ รายการต่อไป อันนี้เป็นเม็ดผักบุ้งนะคะ จริงแล้วผักบุ้งมันต้องแช่น้ำก่อนนะคะ แต่ว่า ตอนที่เราปลูกอะเราลืม เราก็เลยอ่ะมันนึกได้ตอนหยอดเมล็ดลงไปแล้ว ก็เลยคิดว่า รดน้ำชุ่มๆไป มันจะงอกหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ ตอนที่ปลูกนี่ฝนตกด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงฝนนะคะ โรยไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้กินผักบุ้ง ผัดไฟแดง หรือเปล่า <laughs> ปลูกเสร็จกบหลุมเหมือนเดิม แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำชุ่มนิดนึงนะคะ ผักบุ้ง เพราะว่าเราไม่ได้เอาเม็ดไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถางนี้กวางตุ้งค่ะ โรยเสร็จแล้วก็กลบด้วยดินแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นพวกผักสลัดนะคะ ผักสลัดฝรั่ง Green Cos Mizuna Red Cos นะคะ อันนี้เราปลูกแบบ เราไม่ได้แบบ เพาะเบี้ยก่อนนะคะ เราก็จะปลูกในกระถางเลย แล้วก็ค่อยมาเลือกอีกทีว่าต้นไหนแข็งแรงเราเก็บไว้นะคะ ต้นไหนไม่แข็งแรงเราก็ถอนทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้ที่ปลูกก็คือหยอดไป 9 หลุมอะค่ะ อย่างละ 9 หลุม พอหยอดเสร็จเราก็กลบหลุมให้เขานิดนึงนะคะ ต่อไปมิซูน่า ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เจาะหลุม แล้วก็เมล็ดหยอด แล้วก็กลบดินค่ะ ตัวสุดท้ายเรดคอร์ดค่ะ เจาะหลุมเมล็ดหยอดกลบดิน แค่นี้นะคะง่ายๆ พอรอเขางอกแล้วก็เราเลือกต้นที่แข็งแรงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันค่ะ ว่ากี่วันงอก แล้วงอกแล้วเป็นยังไงนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะสวนของเราขั้นตอนการปลูก หอมแบ่ง ถั่วฝักยาว2กระถางนะคะ อันนี้ต้นมะนาวที่ว่า คงเหลือไว้นะคะ2ต้น ต้นตะไคร้ ใบโหระพาเด็ดยอดเสียบเลยนะคะ ผักบุ้งค่ะ กวางตุ้ง มะเขือเทศสีดา พริกขี้หนูสวน ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว ผักชีไทยนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันเลยค่ะ ผักสลัดนะคะ Green Cos มิชูน่า Red Cos ค่ะ ทีนี้เรามามองจากข้างในนะคะ ในห้องค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ระเบียงเล็กๆนะคะ ระเบียงเล็กแค่นี้เราก็สามารถปลูกผักกินเองได้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำเป็นแบบอย่างดูก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆทำแบบไหนอะไรยังไง คอมเมนต์มาได้ค่ะ